สวัสดี ยามบ่ายจ้ะทุกคน วันนี้มาบ่ายเพราะว่ามีเรื่องเร่งด่วน <laughs> พี่นุชเพิ่งได้รับโทรศัพท์สดๆร้อนๆจากเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คือเขาไม่ใช่ลูกค้าพี่นุชหรอกแต่ว่าเขาซื้อครีมบัวหิมะจาก คนคนหนึ่ง อ่า รอบแรก เห็นเขาบอกว่าเคยสั่งกับคนนี้ไปแล้ว เก็บเงินปลายทางก็คือเขาก็ส่งปกติ ทีนี้พอรอบสอง เอ่อ เขาก็ไว้ใจเขาก็โอนเงินไป พอโอนเงินไปเสร็จเรียบร้อย โดนบล็อกจ้ะ โดนบล็อกทั้งไลน์อะไรอย่างเงี้ย เออ คือบล็อกช่องทางการติดต่อ ทีนี้เขาก็เลยเจอพี่นุชใน YouTube ก็เลยโทรมาถามพี่นุชว่ารู้จักคนคนนี้ไหม ซึ่งพี่นุชก็อธิบายไปแล้วนะคะ ในหลายๆคลิปเลยว่าครีมบัวหิมะ มีหลายเจ้า ทุกทุกที่ไม่ได้รับจะ ไม่ใช่ว่าพี่นุชเป็นเจ้าของแบรนด์และรับจากพี่นุชไปไม่ใช่อย่างนั้น อย่าเข้าใจผิดนะคะ เออ คือครีมบัวหิมะเนี่ยมีหลายเจ้าอาจจะสั่งจากจากโรงงานเดียวกัน แต่แต่ละที่แต่ละเจ้าก็เป็นสูตรของแต่ละคนไปนะคะ อ่า แล้ว คือมันไม่ใช่คนนี้คนแรกไง ก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็มีมาเรื่อยๆที่ เอ่อ มีลูกค้ามาโวยวายกับพี่นุชบ้าง มาสอบถามดีๆบ้างว่ารู้จักคนคนนี้ไหม เขาบอกว่าเขารับครีมจากพี่นุชไป ซึ่งบางคนก็มีหน้ามีตาส่งมาให้ดู ก็พี่นุชก็ไม่รู้จักเลย หรือบางคนที่ส่งมาให้ดูพี่นุช อ่า คนนี้ใช่รับจากพี่นุชไป พี่นุชก็จะบอกว่าโอเค คนนี้ใช่ คนนี้รับไป หรือบางคนที่รับไปนานแล้ว พี่นุชก็ต้องบอกตามตรงว่ารับไปนานแล้วนะคะ เออ แล้วบางคนที่ เอ่อ มีปัญหากับการใช้ครีมจากในที่ที่แบบรับมาแล้วมาโวยวายกับพี่นุช พี่นุชก็ต้องขอเน้นย้ำนะคะว่าพี่นุชไม่รับผิดชอบใดๆจากการซื้อครีมอันนี้จากที่อื่นนะคะ พี่นุชรับผิดชอบเฉพาะคนที่เป็นลูกค้าพี่นุชเท่านั้นนะคะ เอ่อ ในเมื่อคุณซื้อมาจากที่ไหนคุณจะต้องไปโวยวายกับทางที่คุณซื้อมา นุชถามว่าถ้ามาโวยวายกับคนที่ไม่ได้รู้เรื่องด้วยเนี่ยมันถูกต้องไหมแค่นั้นเองถามแค่นั้นเองนะคะ เออ เอ่อ หลายๆคนที่พี่นุชเจอคือเห็นแก่ของถูก ซื้อกับคนที่ไม่ได้มีหน้ามีตา แต่มันถูกไง มีแต่รูปครีม มีแต่รูป เอ่อ มีแต่รูปครีมรูปส่งของอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบอกได้เลยว่ามันดึงกันมาใช้ได้ เออ บางคนก็บอก เออเนี่ยรูปรีวิวซ้ำๆ ก็คือมันดึงกันมาใช้ได้ไงคะ เออ ทีนี้ ที่ร้ายกว่านั้นบางคน เอ่อ ทำเป็นทักมาคุยมาถามพี่นุช บางคนก็ซื้อไปกระปุกสองกระปุก แต่เวลาไปขายเอาครีมจากที่ไหนไม่รู้ ไปขายให้ลูกค้าแล้วบอกว่าเนี่ยรับมาจากพี่นุช เออ คือเจอกรณีอย่างเงี้ยบางทีพี่นุชก็ไม่ค่อยอยากจะออกมาพูด เพราะว่าก็ต้องอธิบายกับเขาไปอะว่า เออ คนนี้ซื้อไปแค่นี้แค่นี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ เราก็ไม่ ไม่อยากที่จะมีปัญหาอะไรกับใครนะคะ คืออยากจะให้ลูกค้า คือตัวคุณเนี่ย ตัวคุณเนี่ย พิจารณาว่าคุณจะซื้ออะไรกับใคร หรือโอนเงินให้ใคร เวลาที่มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา คุณสามารถที่จะติดต่อเขาได้แน่นอนไหม เขามีหน้ามีตาไหม ในกรณีอย่างเงี้ยที่เราโอนเงินให้เขาไปนะคะ เอ่อ พี่นุชไม่แน่ใจว่าโอนเงินแล้วแล้วเอาชื่อ ชื่อที่อยู่ เอ่อ ชื่อบัญชีที่เราโอน น่าจะได้นะคะ ไป ไปแจ้งความนะคะ ว่า เออ เราได้ทำการซื้อของกับคนนี้แล้วโดนโกงอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นคดีได้นะ เออ นะคะ คือสิ่งที่จะบอกก็คือว่าอย่าเชื่อใครง่ายๆ ถ้าใครที่บอกกับคุณว่ารับครีมจากพี่นุชไปขาย ให้คุณทักมาถามพี่นุชก่อนว่าคนคนนี้รับจากพี่นุชไปหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีการยืนยัน confirm จากพี่นุช พี่นุชจะไม่รับผิดชอบอะไรใดๆนะคะ เออ แล้วก็ให้คุยกันดีๆ เวลาที่สอบถามนะคะ สอบถามกันดีๆ รู้ว่าคุณอาจจะอยู่ในอารมณ์ที่ เอ่อ มันไม่ปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคุณต้องทราบว่าเวลาที่คุณตัดสินใจซื้อ คุณตัดสินใจเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรกับคุณ คุณต้องคิดว่าส่วนหนึ่งมันเป็นความผิดของคุณด้วย เพราะคุณตัดสินใจ ถูกไหม ไม่ใช่แบบมาโวยวายกับไอ้คนที่มันไม่รู้อีโหน่อีเหน่ บางทีพี่นุชก็ไม่ใช่พระอรหันต์ก็มีอารมณ์เหมือนกัน ก็ตอบกลับไปแรงๆเหมือนกันนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะที่มาบอกก็คือว่าหนึ่ง มีการ เอาหน้าพี่นุชเอาคลิปวิดีโอพี่นุชไปแอบอ้างว่ารับมาจากพี่นุชหรือเอ่อ เอ่อพี่นุชขายให้อะไรอย่างนี้อ่ะและสองเวลาที่คุณจะโอนเงินอะไรให้ใคร ตรวจสอบสอบถามให้ดีนะคะให้ เขา สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรมีหน้ามีตาออกมาแบบอย่างเงี้ยเออมีหน้ามีตามีเป็นเฟซคนน่ะ เฟซอวตารอะไรอย่างเงี้ยอย่าไว้ใจดีกว่าเออนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วแค่มาบอกข่าวว่ามันเกิดกรณีแบบนี้นะคะตอนนี้เนี่ยด้วยเศรษฐกิจแบบนี้มิจฉาชีพมันเยอะตัวเราจะต้องเซฟตัวเราเองด้วยนะจ๊ะแล้วก็ขอภาวนาให้ ได้เงินคืนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ